เก็บเงินถูกตำแหน่ง ชีวิตรวย ฮวงจุ้ยดี เงินทองไหลเข้าบ้าน ไม่ขาดมือ ฮวงจุ้ยบ้านดี เก็บเงินถูกตำแหน่ง ชีวิตรวย ฮวงจุ้ยดี เงินทองไหลเข้าบ้าน ไม่ขาดมือ ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดี ท่านผู้ชม ผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ปู่ย่าบอก เก็บเงินถูกตำแหน่ง ชีวิตดี ชีวิตรวย ฮวงจุ้ยดี เงินทองไหลเข้าบ้าน ไม่ขาดมือ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เก็บเงินผิดที ชีวิตการเงินจึงเปลี่ยน ทั้งสะดุด ทั้งติดขัด ไม่ราบรื่น อย่าช้า เช็คเลย เก็บเงินในบ้าน ตำแหน่งนี้ รวยทันที กวักเงิน กวักทองเข้าบ้าน การงานราบรื่น หลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน ลองทำดู เห็นผลมาหลายราย ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ เงินไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ แต่แทบทุกอย่างต้องใช้เงินซื้อมา ซึ่งคำกล่าวนี้เป็นเครื่องเตือนสติว่าเงินมีบทบาทสำคัญกับชีวิตของคนเราทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เคยลองคิดไหมคะว่าตั้งแต่เกิดจนโตเราใช้เงินไปแล้วเท่าไหร่ หากเราลองนึกเล่นๆ ดูเงินที่พ่อแม่ส่งเสียเลี้ยงดูเรามา คงหมดไปหลักล้านแล้วค่ะ นี้หมายถึงเงินจำนวนมากโขที่เราไม่ได้ออกตังเอง เพราะมีคนคอยอุ้มชูค้ำจุน แต่ทุกคนพอโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้องรู้จักทำงาน หาเงินใช้เอง ไปมีหน้าที่ เป็นเสาหลักเลี้ยงดูครอบครัวด้วย ดังนั้นนะคะ จึงถือว่าเงินเป็นเป้าหมายหลักในชีวิตที่ต้องพิชิตให้ได้ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของคนในครอบครัว ซึ่งการพิชิตเป้าหมายจะมีฐานะมั่งคั่งและมั่นคงเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาและความอดทนมากทีเดียวเลยค่ะ รวมถึงต้องมีวิธีการคิดที่ถูกต้องด้วย เปรียบเสมือนเข็มทิศที่จะพาเราโลดแล่นไปสู่เส้นทางความสำเร็จค่ะ คนเราเกิดมาเพื่อหาเงินหรือใช้เงิน เป็นคำถามที่หลายคนเคยถามตัวเอง เพราะดูเหมือนว่าการกระทำจะขัดกับความคิด คนส่วนใหญ่ที่ทำงานประจำ เวลาส่วนใหญ่หมดไปกับการทำงานหาเงิน วันธรรมดาทำงานตั้งแต่เช้าถึงเย็น และทำงานเสริมต่อตอนกลางคืน วันหยุดถึงได้พักผ่อนออกไปใช้เงินบ้าง ซึ่งขัดกับความคิดที่เชื่อว่าคนเราน่าจะเกิดมาเพื่อใช้เงินมากกว่า เพราะการใช้เงินทำให้เรามีความสุข เมื่อไรที่เราจ่ายไปเพื่อแลกกับสิ่งที่เราต้องการ มันมีความหมายทางใจค่ะ แต่บนโลกแห่งความจริง เงินไม่งอกออกมาตามต้นไม้ และไม่มีใครเลี้ยงดูเราได้ตลอดชีวิต เราจึงต้องยอมทำงานหนักในช่วงต้นของชีวิต เพื่อแลกกับสุขภาพ การเงินที่แข็งแกร่งของครอบครัว ซึ่งจะทำให้บั้นปลายชีวิตคือความสุขอยู่แบบสบาย บางคนหาเงินมาเท่าไหร่กลับไม่พอใช้ ไม่สามารถเก็บออมเงินไว้ได้ เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาคอยขัดขวาง ทำให้ติดขัดและไม่ราบรื่น ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคะ เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังนี้เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์หลายท่านได้เมตตาแนะนำว่า เป็นเรื่องที่หลายคนมองข้าม เป็นเหมือนเส้นผมบังภูเขา ซึ่งเราไม่เคยคิดใส่ใจ แต่ไม่เคยรู้ว่ามีผลกระทบกับการเงิน ว่ากันว่าบ้านแต่ละหลังต้องมีพื้นที่สำหรับเก็บเงิน หรือทรัพย์สินของครอบครัว รวมถึงร้านค้าทั้งหลายมักมีตำแหน่งตั้งโต๊ะรับเงิน ซึ่งตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ตำแหน่งการเก็บเงินมีความสำคัญ ควรเลือกวางในตำแหน่งที่เหมาะสม เพราะย่อมส่งผลต่อสภาพการเงินของครอบครัวได้นั่นเองค่ะ วันนี้เราจึงรวบรวมหลักการจัดพื้นที่สำหรับการเก็บเงินภายในบ้าน หรือร้านค้าให้มีความเหมาะสม เพื่อเงินทองจะได้ไม่รั่วไหลค่ะ ถึงแม้จะพิสูจน์ให้เห็นไม่ได้ว่ามีอยู่จริง หรือไม่มีอยู่จริง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าศาสตร์ความเชื่อด้านฮวงจุ้ยก็ค่อนข้างมีอิทธิพลมาก ต่อองค์กรธุรกิจหลายแห่ง ไม่ว่าขนาดเล็ก ไปจนถึงขนาดใหญ่หลักพันล้าน ซึ่งเคยมีหลายคนบอกว่าการจัดวางฮวงจุ้ยที่ดี บางครั้งก็ไม่ได้มีแต่เรื่องความเชื่อเสมอไป แต่ยังมีผลต่อประโยชน์ การใช้งาน และพื้นที่ความเป็นอยู่ที่ดีด้วย เช่น หากจัดวางฮวงจุ้ยร้านที่ดี จะช่วยให้ค้าขายดีขึ้น แต่ความจริงแล้วคืออาจเป็นการปรับพื้นที่ให้สินค้าดูโดดเด่นขึ้น หยิบซื้อได้ง่ายขึ้น จึงทำให้ยอดขายดีขึ้น เงินทองไหลมาเทมา ตามหลักที่ฮวงจุ้ยว่าไว้ ต่อไปคือ วิธีดูตำแหน่งทรัพย์ของบ้าน วิธีดูตำแหน่งทรัพย์ของบ้าน หาตำแหน่งหรือขุมทรัพย์ในบ้านให้เจอ ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าตำแหน่งรับทรัพย์ของบ้านนั้นอยู่ตำแหน่งไหน วิธีการง่ายๆคือ ให้ยืนหันหน้าเข้าบ้าน โดยยืนอยู่บริเวณประตูบ้าน ตำแหน่งท้ายของบ้าน ฝั่งซ้ายมือ คือ ตำแหน่งถังเงินถังทองค่ะ และตำแหน่งทรัพย์ของร้านค้าคือ มุมทะแยงกับประตูทางเข้า ถ้าประตูหรือทางเข้าร้านอยู่ทางซ้าย โต๊ะรับเงิน หรือสถานที่เก็บเงิน ควรอยู่ฝั่งตำแหน่งขวามือค่ะ และวิธีการเหล่านี้ยังสามารถใช้หาตำแหน่งทรัพย์กับห้องอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ เรื่องต่อไปนี้คือ หลักการจัดพื้นที่สำหรับเก็บเงินภายในบ้าน หรือร้านค้าให้มีความเหมาะสม เพื่อเงินทองจะได้ไม่รั่วไหล มีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ที่เก็บเงิน หรือโต๊ะเก็บเงิน ไม่ควรอยู่ขวางประตู ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ประตูเป็นตำแหน่งที่ไม่ดี เพราะแสดงถึงการไหลรั่วออกของเงินทอง มีเรื่องให้ต้องใช้เงินอยู่ตลอดเวลา และที่พักของคุณเป็นร้านค้า การตั้งโต๊ะรับเงินไว้ตรงประตูทางเข้าก็ไม่เหมาะสมค่ะ เพราะอาจทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่ดี เพราะเมื่อเข้ามาถึงร้าน แล้วกลับเจอโต๊ะเก็บเงินก่อน เห็นสินค้าเสียอีกค่ะ ข้อสอง คานทับทรัพย์ หากตำแหน่งที่เก็บเงินตั้งอยู่ใต้คาน ก็เปรียบเสมือนเงินโดนคานทับ การเงินจะไม่เคลื่อนไหว ดังนั้น หากตำแหน่งที่เก็บเงินจำเป็นต้องอยู่ใต้คานแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรตีฝาทับคานด้านบน เพื่อเป็นการแก้เคล็ด แต่หากมีตำแหน่งอื่นที่ดีกว่า ก็สามารถย้ายที่เก็บเงิน หรือโต๊ะเก็บเงิน ไปตั้งไว้ได้ค่ะ ข้อสาม มุมทะแยงกับประตูทางเข้า ถ้าประตูหรือทางเข้าร้านอยู่ทางซ้าย โต๊ะรับเงิน หรือสถานที่เก็บเงิน ควรอยู่ฝั่งขวามือค่ะ ข้อสี่ ห้องน้ำ ตำแหน่งอับโชค สำหรับการเงิน ห้องน้ำถือเป็นตำแหน่งอับโชค ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง สำหรับการตั้งโต๊ะรับเงิน หรือใช้เก็บเงินไว้ตรงบริเวณห้องน้ำ วิธีแก้ไขคือ อาจหาตู้มาวางกัน ระหว่างห้องน้ำกับตำแหน่งโต๊ะรับเงินของบ้าน ก็ได้เช่นกันค่ะ ข้อห้า บันได ทางไหลของทรัพย์ สำหรับร้านค้าไม่ควรตั้งโต๊ะเก็บเงิน หรือเคาน์เตอร์แคชเชียร์ หันหน้าเข้าบันได เพราะบันไดหมายถึงการไหลออก ทำให้เจ้าของบ้าน หรือร้านค้านั้นๆ ไม่สามารถเก็บเงินอยู่ แต่หากมีพื้นที่จำกัด โต๊ะเก็บเงิน สามารถตั้งอยู่ด้านข้างบันไดได้ค่ะ ข้อหก กระจกเงา ทำให้เงินทวีคูณ หากต้องการให้เงินทองเพิ่มขึ้น เป็นทวีคูณ ตามหลักฮวงจุ้ย แนะนำว่าอาจติดกระจกเงา ข้างโต๊ะเก็บเงิน เพื่อจะได้สะท้อนเงินทองภายในบ้านให้เพิ่มขึ้นได้อย่างทวีคูณค่ะ อย่างไรก็ตามที่กล่าวมาข้างต้นนี้ คือหลักการง่ายๆสำหรับการตั้งโต๊ะเก็บเงิน ได้ทราบกันไปแล้ว หวังว่าหลายท่านจะกลับไปสำรวจตำแหน่งที่ตั้งโต๊ะเก็บเงิน หรือตำแหน่งของตู้เซฟที่เก็บเงินภายในบ้าน กันได้แล้วนะคะ ว่าถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยที่ดีหรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะมีตำแหน่งเก็บเงินดีแค่ไหน หากไม่ขยันทำมาหากิน ไม่รู้จักอดออม หาเงินมามากแค่ไหนแล้ว ใช้จนหมด ก็ไม่มีทางร่ำรวยได้ อย่างแน่นอนค่ะ หากท่านใดกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นธรรมทาน สะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามา ไม่ขาดสายด้วยเธอ สาธุ และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ